พญานาคตอนที่สี่ พญานาคนั้นมีฤทธิ์มีอานุภาพมาก สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ แต่พญานาคทั้งหลาย ร่างกายจะปรากฏกลับเป็นนาคเหมือนเดิม ในห้าสถานภาพคือ หนึ่ง ในเวลาเกิด ร่างกายจะเป็นนาค สอง ในเวลาลอกคราบ สาม ในเวลาเสพเมถุนกับนางนาคด้วยกัน สี่ ในเวลานอนหลับ ห้า ในเวลาตาย ภารกิจที่พวกนาคลำบากอีกอย่างหนึ่งก็คือ การคลอดบุตร เพราะจะต้องเดินทางไปคลอดในที่ปลอดภัยจากพวกครุฑ อย่างเช่นนาคที่อาศัยอยู่ในสระน้ำ ลำธาร แม่น้ำและมหาสมุทร เวลาจะคลอดลูก พวกนาคที่มีครรภ์แก่ ต้องดำน้ำไปแสวงหาถ้ำใหญ่ที่ครุฑไปไม่ถึง และคลอดลูกในที่นั้น เลี้ยงลูกอยู่ในถ้ำนั้นจนกว่าลูกจะโตขึ้น เมื่อลูกโตพอสมควรแล้ว ก็จะหัดให้ลูกว่ายน้ำ เมื่อลูกว่ายน้ำเก่งแล้ว จึงจะนำกลับมาสู่ถิ่นเดิมของตน นาคกับครุฑนั้น ถ้านาคเกิดในกำเนิดต่ำกว่า ก็สู้กับครุฑไม่ได้ แต่ถึงแม้จะมีกำเนิดที่เสมอกัน หากต้องเผชิญหน้ากัน นาคก็ขอเพ่นหนีไปก่อน ดังเรื่องพญานาคที่แปลงกายขึ้นมาเที่ยวชมมหรสพที่กรุงพาราณสี คราวหนึ่ง ในกรุงพาราณสี มีมหรสพรื่นเริง พวกมนุษย์ต่างมาชุมนุมกัน เพื่อชมมหรสพเป็นอันมาก ทั้งเทวดาที่มีภพใกล้ชิดกับมนุษย์ ทั้งนาคและครุฑก็แปลงกายเป็นมนุษย์ มาเที่ยวงานบันเทิงในครั้งนี้ด้วย พญานาคตนหนึ่งจำพญาครุฑไม่ได้ เพราะต่างก็แปลงกายเป็นมนุษย์แล้ว ได้เอามือจับบนบ่าของพญาครุฑ พญาครุฑรำคาญใจว่า ใครน้อ บังอาจมาจับบ่าของเรา จึงเหลียวไปดูก็รู้ด้วยอานุภาพว่าบุรุษผู้นี้คือพญานาค ฝ่ายพญานาคก็รู้ได้ในทันทีเช่นกัน ว่าบุรุษผู้นี้เป็นพญาครุฑ จึงรีบออกจากงานมหรสพทันที เผ่นหนีไปสู่ท่าน้ำ แม้พญาครุฑก็รีบติดตามไป โดยคิดว่าจะจับพญานาคนี้กินให้ได้ ในสมัยนั้น พระดาบสโพธิสัตว์ วางผ้าเปลือกไม้ไว้ที่ริมฝั่ง นุ่งผ้าอาบน้ำ ลงอาบน้ำในแม่น้ำอยู่ พญานาคจึงคิดว่า เราจะรอดชีวิตเพราะอาศัยบรรพชิตนี้ จึงแปลงกายเป็นดวงแก้วมณี เข้าไปอาศัยในผ้าเปลือกไม้ของพระดาบส พญาครุฑเห็นพญานาคเข้าไปอาศัยผ้าเปลือกไม้นั้น จึงไม่จับต้องผ้าเปลือกไม้ เพราะความเคารพในเพศบรรพชิต ได้กล่าวกับพระโพธิสัตว์ว่า ท่านครับ ข้าพเจ้าหิว ขอท่านจงเอาผ้าเปลือกไม้ของท่านไปเถิด ข้าพเจ้าจะกินพญานาคนี้ พระโพธิสัตว์ทั้งยังอยู่ในน้ำ ได้กล่าวสรรเสริญพญาครุฑว่า ท่านเคารพยำเกรงผู้มีเพศอันประเสริฐ แม้จะหิวก็ไม่จับพญานาคซึ่งอาศัยอยู่ในผ้าเปลือกไม้ออกมากิน ขอท่านจงได้รับการคุ้มครอง และขออาหารทิพย์จงปรากฏแก่ท่าน แล้วก็ได้ขึ้นจากน้ำ นุ่งผ้าเปลือกไม้ นำพญาสัตว์ทั้งสองไปยังอาสม ได้กล่าวแสดงอานิสงส์ของเมตตา และได้ทำให้ทั้งสองเป็นมิตรกัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จำเดิมแต่นั้นมา